เขาบอกว่าสามีใหม่ของเขาไม่เคยรู้ว่าเขามีปริมมาก่อน เขากลัวว่าสามีเขาจะจับได้แล้วจะเสียใจที่โกหกมาสิบกว่าปี เขากลัวว่าลูกสาวเขาจะจับได้ เขากลัวว่าลูกสาวเขาจะเสียใจ มันน่าตลกนะคะที่ เขากลัวว่าลูกสาวคนใหม่ของเขาจะเสียใจ แต่เขาไม่เคยสนใจเลยว่าลูกสาวคนตรงหน้าของเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง เขาไม่เคยสนใจเลยว่าปริมจะรู้สึกยังไงบ้างที่ผ่านมาต้องเจออะไรมาบ้าง หลังจากนั้นเขาก็ยื่นเงินให้ปริมปึกหนึ่งค่ะ เป็นเงินที่อยู่ในซอง ปริมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกปริมว่าถ้าไม่พอให้มาขอเพิ่ม แต่ขออย่างเดียวคือขอให้ออกไปจากชีวิตของครอบครัวเขา อย่าได้กลับมาเจอเขาอีก หายสาบสูญไปได้เลยยิ่งดี การที่ต้องได้ยินประโยคที่ว่าหาย